สวัสดีครับ มาเมียนข้าวปุ้นครับมื้อนี้ เออ น้ำ ตากแดดตากลมครับมื้อนี้ ปลูกต้นไม้นะครับ อยู่เถียงนาคือเก่า นะครับ เอา จวดๆนำกันครับ ข้าวเที่ยงนะครับ อืม บ่ต้องใส่ถ้วยนะครับ มันจัง มันจังได้สูดน้ำหลายๆ อืมกินกี่โพดอก <laughs> จังแซ่บ คำโป่มๆโลดว่าซั่น อืม อืม หลีกล้องมาใส่เนาะ อ้อย้อน ถึกแสงหลายครับทางนี้ เอาก็พอได้อยู่ดอกเนาะ อืม โลหนึ่งมื้อนี้ ผู้เดียวจวดๆกับมักเผ็ด เผ็ดใหญ่ <coughs> หือ ก็บอกดัง เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม เข้าท่าเข้าท่าครับ น้ำยาป่าครับ เสริมมะเผ็ดเข้าไปอีก ของ อืม มะเผ็ดเน้นๆเลยครับหน่วยใหญ่โป่มๆเลยล่ะ ตอนเล็กโมมตอนใหญ่บีเครื่องว่าท่าน อืม อืม ขึ้นหูเลยเผ็ด สูดน้ำ อืม โอ้ย มีแห้ง นี่ จวด ใส่คำโป่มๆเลยครับอยากสาใจ อืม ซ่อนนี่ก็ ส่วนน้ำขึ้นมาแต่ทางใต้นะครับเดี๋ยวสูดน้ำครับ อืม อืม เผ็ดแท้ หยุดบ่อยู่ <laughs> แห้งเผ็ดแห้งแซ่บ โอ้ ได้การ โอ้ สูดเอาสูดเอาเบิดไว้แล้ว ไม่อย่างก่อนเนี่ยกระจาย อืม เนื้อข้าง <laughs> อยู่ป่าอยู่ดง <laughs> บ่ได้เข้าร้านตัดผมจักเทื่อครับ อืม ปลูกต้นไม้อยู่นี่แหละ <laughs> ว่างกับฝนตกครับเมื่อวาน ก็ดีดินซุ่ม ก็เป็นโอกาสดีนะครับครับเอาต้นไม้มาปลูกกับต้นแดงครับ เป็นต้นแดง แล้วก็ต้นพะยุงเพาะเองนะครับ ก็ เอาเม็ดมาก็ มาเพาะนะครับแล้วก็เอาลงถุง เลี้ยงไว้จักหน่อยก็ลงปลูกแล้วครับ ก็ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ฝนตกครับเมื่อวานนี้ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ใส่ต้นแดงแล้วแล้วก็สิเอา ผักหวานครับมาลง ให้เป็นอ้อม สระอ้อมหนองนะครับ เพราะว่า เอามาลงแล้วกิ่ง กิ่งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าแตก แตกยอดดีขนาดนะครับ เอามาลงลงปลูกต้นเดียวนะครับก็รอดเลยนะครับ เอามาปลูกใต้ต้นแค บัดนี้ก็เลย สิขยายนะครับ สิเอาเมล็ดมาเพาะ เองนะครับ เพาะแล้วก็สิเหน็บใส่ เบิด <coughs> เรียบร้อยครับ เพาะแล้วก็สิเหน็บใส่ เงาต้นแดงนะครับ ให้มันเป็นพี่เลี้ยงระยะยาว ว่าหยัง ใส่ต้นแคครับ ใส่แล้วบัด ตายนะครับต้นแคตาย ปลูกมาหลายต้นนะครับก็เหลืออยู่ต้นเดียวต้นที่เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานป่านะครับ ก็เสียวๆอยู่นะครับย้านมันตายอีกต้นหนึ่งนะครับ <coughs> เพราะว่าต้น ทั้งข้างกันกับยืนต้นตายนะครับ ก็เลยบ่มั่นใจต้นแค จ้ะโอเคครับแซ่บๆนับกัน กับข้าวเที่ยง นะครับกับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกับ เอ่อกดติดตามให้แหน่ <laughs> ว่าซั่น สวัสดีครับส่ำนี้แหละ